เรื่องจริงของเด็กชายคนหนึ่งที่เป็นคนปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อผู้มีเป้าหมายจะไปโอลิมปิก เขาเลยทุ่มเททั้งชีวิตให้กับกีฬาทุกประเภท แต่ทว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้ดีสักอย่าง จนเมื่อเขาเนี่ยได้เติบโตขึ้น ก็ได้พบกับกีฬาเพียงอย่างเดียว ที่จะนำพาเขาไปสู่โอลิมปิก นั่นก็คือสกีจัมป์ซึ่งแม้แต่พ่อแม่ของตัวเอง ก็ยังมองว่าเขาบ้า ที่เดิมพันทั้งชีวิตกับความฝันลมๆแล้งๆแต่ว่าชายคนนี้เนี่ยก็ยังดันด้นทุกหนทาง เพื่อจะพุ่งทะยานราวกับนกอินทรีในภาพยนตร์เรื่อง Eddie the Eagle ยอดคนสู้ไม่ถอย เปิดหนังมาในปี 1973 เราเนี่ยก็จะได้เจอกับหนูน้อยเอ็ดดี้ที่ขาของเขานั้นต้องดามด้วยเหล็กอยู่ตลอดเวลา และกลางดึกคืนนั้น เขาเนี่ยก็ได้บอกแม่ว่าเขานั้นจะไปลงแข่งโอลิมปิก แม่เลยยื่นกล่องสีแดงให้เขานั้นเอาไว้เก็บเหรียญกลับบ้าน แต่ไม่นานพ่อเนี่ยก็ได้ขับรถมารับเขาที่ป้ายรถเมล์และเมื่อไหร่ที่พ่อเนี่ยได้ยินเอ็ดดี้พูดถึงเรื่องโอลิมปิก เขาเนี่ยก็ถึงกับส่ายหัวเลย หลายปีต่อมาเมื่อเอ็ดดี้เนี่ยเริ่มโตขึ้น ขาของเขาเนี่ยก็เริ่มกลับมาใช้งานได้ปกติ มันเลยทำให้เขาเนี่ยฝึกกีฬาทุกประเภท แต่ก็ไม่ได้ดีอะไรสักอย่าง จนกล่องเก็บเหรียญที่แม่ให้มาเนี่ยกลายเป็นกล่องเก็บแว่นตาที่หักแทน และเมื่อนานวันเข้าพ่อที่ทนดูต่อไปไม่ไหวเนี่ยเลยสั่งให้ลูกเลิกเล่นกีฬา และให้เขาเนี่ยไปช่วยทำงานฉาบปูน แถมพ่อเนี่ยยังชอบย้ำว่าเขาเนี่ยไม่ใช่นักกีฬา วันต่อมาเมื่อเอ็ดดี้เนี่ยมาถึงที่ทำงานของพ่อ เขาเนี่ยก็ได้เห็นกับการเล่นสกีหิมะ ก่อนที่จะผันตัวมาฝึกอย่างจริงจัง จนเขาเนี่ยก็ได้คว้ารางวัลการแข่งขันสกีมากมาย หลายปีผ่านไปในงานคัดเลือกโอลิมปิกฤดูหนาวของอังกฤษ เอ็ดดี้เนี่ยก็ยังซุ่มซ่ามไม่เลิก ไหลมาชนจนนักกีฬาคนอื่นเนี่ยล้มเป็นโดมิโนเลย ซึ่งหนึ่งในกรรมการที่ชื่อว่าดัสติน ก็เลยวิ่งลงไปบอกว่าเขาเนี่ยไม่มีทางเลือกให้เอ็ดดี้เนี่ยไปแข่งโอลิมปิก และเอ็ดดี้ที่ผิดหวังเนี่ยก็ต้องกลับมาทำงานกับพ่อเหมือนเดิม พ่อเนี่ยก็บ่นไม่หยุดว่ากีฬาเนี่ยมันทำเป็นอาชีพไม่ได้ จากนั้นเอ็ดดี้เนี่ยก็เอาทุกอย่างที่เกี่ยวกับสกีไปเก็บหมดเลย ก่อนจะบอกกับแม่ว่าเขาเนี่ยจะเลิกเล่นกีฬาแล้ว แต่ในตอนนั้นเขาเนี่ยก็ได้เห็นภาพสกีกระโดดไกลขึ้นมา เอ็ดดี้เนี่ยได้รีบไปหาข้อมูล จนได้รู้ว่ามันเนี่ยมีค่ายฝึกอยู่ที่เยอรมัน และเขาเนี่ยก็ได้เห็นไฟอิงฟลินนักกีฬาดาวรุ่งที่กำลังโชว์กระโดดผ่านทางทีวี เอ็ดดี้เนี่ยเลยมาที่สมาคมโอลิมปิกแห่งประเทศอังกฤษ จนเขาเนี่ยได้รู้ว่าที่อังกฤษเนี่ยไม่มีนักสกีกระโดดตั้งแต่ปี 1929 แล้ว แถมที่สมาคมเนี่ยยังไม่มีแผนที่จะฟอร์มทีมใหม่อีกด้วย พอรู้อย่างนั้นเนี่ยเอ็ดดี้ก็ได้รีบกลับบ้านมาเก็บกระเป๋า และบอกกับครอบครัวว่าเขาเนี่ยจะไปเป็นนักสกีกระโดดไกล พ่อที่ฟังอย่างนั้นเนี่ยก็ถึงกับเซ็ง ไม่คิดว่าลูกเนี่ยจะมั่นใจในตัวเองได้ขนาดนี้ แต่พอครั้งนี้เนี่ยพอพ่อขับรถมารับ เอ็ดดี้เนี่ยกลับไม่เปลี่ยนใจ ก่อนจะถามกับพ่อว่าพ่อเนี่ยไม่เคยมีความฝันบ้างเลยเหรอ พ่อเนี่ยเลยตอบว่าเขานั้นฝันมาอยากเป็นช่างฉาบปูนยังไงล่ะ ได้ยินอย่างนั้นเอ็ดเนี่ยเลยบอกลาพ่อเพื่อเดินตามความฝันของตัวเอง เมื่อเอ็ดดี้เดินทางมาถึงค่ายฝึกที่ประเทศเยอรมัน เขาเนี่ยก็ได้เห็น Flying Finn นักกีฬาชื่อดังเลยรีบไปขอลายเซ็นจนนักกีฬาคนอื่นเนี่ยพากันหัวเราะเยาะเขา และเมื่อเอ็ดดี้เนี่ยไม่มีที่พัก เขาเนี่ยก็ต้องนั่งอยู่ที่ร้านคาเฟ่จนร้านปิด มาในตอนเช้า เจ้าของร้านคาเฟ่เนี่ยก็เข้ามาเห็นว่าเขานั้นมาแอบนอนในห้องเก็บของ เขาเลยบอกว่าข้างนอกเนี่ยมันหนาว และไม่มีที่พัก ป้าเจ้าของคาเฟ่ที่เห็นเนี่ยก็ชอบเขา เลยให้เขาช่วยงานในร้าน เพื่อแลกกับที่พัก ต่อมาเอ็ดดี้เนี่ยก็ได้ลองกระโดด โดยเริ่มที่ความสูงที่ 15 เมตร และเขาเนี่ยกระโดดได้อย่างง่ายดายเลยขอลองขยับไปที่ความสูง 40 เมตร แต่ว่าเขานั้นก็พลาดไถลลงมาจนได้รับบาดเจ็บ ซึ่งระหว่างทำแผลเอ็ดดี้เนี่ยก็ได้เห็นโค้ชชาวนอร์เวย์ เขาเนี่ยเลยตามเข้าไปขอคำแนะนำในการกระโดด แต่ว่าโค้ชคนนี้เนี่ยก็ดันข่มใส่เขา ว่าคนที่ประเทศเยอรมันเนี่ยเริ่มโดดกันตั้งแต่ตอน 6 ขวบนู้นหนำซ้ำเนี่ยพวกเขายังพากันหัวเราะและดูถูก จากนั้นเอ็ดดี้เนี่ยก็ได้เอาอุปกรณ์อันเก่าไป turn อันใหม่มา ก่อนที่เขาเนี่ยจะกลับไปฝึกที่ความสูง 40 เมตรอีกครั้ง แต่ว่าก็พลาดจนนับครั้งไม่ถ้วน จนกระทั่งชายกวาดลานของที่นี่ก็ได้เข้ามาเตือนว่าห้ามเอ็ดดี้เนี่ยขึ้นไปโดดที่ความสูง 70 เมตรเด็ดขาด เพราะขี้เกียจมาตามเก็บชิ้นส่วนเขามาต่อคืน เอ็ดดี้เนี่ยก็เลยเถียงเขากลับ บอกว่าเขาเนี่ยไม่รู้เรื่องพวกนี้หรอก ต่อมาเจ้าของคาเฟ่เนี่ยก็ได้เล่าให้เอ็ดดี้ฟัง ว่าชายคนนั้นเนี่ยชื่อว่าเพียรี่ ซึ่งก่อนเขาจะมาเป็นขี้เมาเนี่ยก็เคยเป็นนักกีฬามาก่อน และเขาเนี่ยเป็นนักสกีกระโดดคนแรกที่โดดที่ความสูง 90 เมตรได้สำเร็จ แต่ด้วยความยโสของเขาทำให้โค้ชชื่อดังที่ชื่อว่าวอร์เรนชาร์ฟเนี่ยไล่เขาออกจากทีม และเมื่อได้ยินอย่างนั้นเอ็ดดี้เนี่ยก็เลยมาขอให้เพียรี่เนี่ยเป็นโค้ชให้เขา แต่ไม่ว่าจะพูดยังไงเพียรี่เนี่ยก็ไม่เอาด้วย มันเลยทำให้เอ็ดดี้เนี่ยต้องมาฝึกเพียงลำพังอีกครั้ง จนเขาเนี่ยได้เห็นนักกีฬาคนอื่นเนี่ยโดดพลาดจนบาดเจ็บสาหัส ในคืนนั้นเอ็ดดี้เนี่ยก็ได้กลับมาตื้อเพียรี่อีกครั้ง พวกนอร์เวย์ที่เห็นเนี่ยก็พากันดูถูกทั้งคู่ไม่หยุด จนเพียรี่เนี่ยทนไม่ไหวก็เลยจะลุกขึ้นไปอัดเขา แต่ก็กลับเป็นฝ่ายโดนซะเอง จากนั้นเพียรี่เนี่ยก็ได้พาเอ็ดดี้มาที่ห้องฝึกของทีมนอร์เวย์ และเขาที่กำลังเมาเนี่ยก็ได้เริ่มบอกเทคนิคการกระโดดให้กับเอ็ดดี้ทีละนิด จนเหมือนว่ามันเนี่ยจะจุดไฟในตัวของเพียรี่อีกครั้ง ก่อนที่เขานั้นจะขึ้นไปที่แท่นโดดที่ความสูง 90 เมตร ผู้คนที่มามุงดูเนี่ยก็ตะโกนว่าเพียรี่เนี่ยเป็นไอ้ขี้เมา พร้อมกับท้าให้เขาโดดลงมา ก่อนที่เขานั้นจะโดดลงมาแบบโคตรชิล แถมยังลงพื้นได้อย่างสวยงาม จนเอ็ดดี้ที่เห็นเนี่ยก็อึ้งไปเลย เช้าวันต่อมาเอ็ดดี้เนี่ยก็ได้ขึ้นไปที่แท่นความสูง 40 เมตร เขาเนี่ยก็ท่องสูตรที่เพียรี่เนี่ยสอนมาทุกคำ จนเขานั้นสามารถโดดลงพื้นได้เป็นครั้งแรก จากนั้นเขาเนี่ยก็ได้รีบมาขอให้เพียรี่เนี่ยสอนโดดที่ความสูง 70 เมตร และเมื่อเอ็ดดี้ขึ้นมาบนแท่นโดด เขาเนี่ยกลับไม่มีสมาธิ และไหลลงมาอย่างไม่ทันตั้งตัว จนกระทั่งเขาเนี่ยหล่นลงมากระแทกพื้น และเมื่อเพียรี่เนี่ยมาเยี่ยมเขา ก็ได้เห็นหนังสือของวอร์เรนชาร์ฟที่เขียนชื่นชมเขา ก่อนที่เขานั้นจะออกจากทีม มันเลยทำให้เขาเนี่ยเริ่มฉุกคิดอะไรบางอย่างขึ้นมา ก่อนที่เขานั้นจะตกลง ยอมเป็นโค้ชให้กับเอ็ดดี้ เขาเนี่ยก็ได้บอกว่าถ้าเอ็ดดี้เนี่ยแข่งที่กามิสได้ในระยะที่ดี เขาเนี่ยก็จะสามารถไปแข่งขันโอลิมปิกได้เลย จากนั้นเอ็ดดี้เนี่ยก็ฝึกกับโค้ชจำเป็นของเขาอย่างจริงจังเพียรี่เนี่ยก็ได้อธิบายเทคนิคว่าเวลาที่เราโดดออกไปเนี่ยให้ตะโกนออกมาดังๆให้เหมือนว่าเราเนี่ยกำลังเล่นจ้ำจี้กับดาราคนโปรด ตัดมาที่การแข่งขันกามิสในระยะความสูง 70 เมตร โดยก่อนที่เอ็ดดี้เนี่ยจะโดดเขาเนี่ยก็ได้พูดชื่อดาราออกมาจนสามารถโดดลงพื้นได้สำเร็จถึงแม้จะโดดไกลแค่ 34 เมตร และนักข่าวเนี่ยก็เอาข่าวนี้ไปลงโดยพาดหัวข่าวว่าช่างฉาบปูนผู้กล้าจนสมาคมโอลิมปิกแห่งอังกฤษก็ได้ส่งจดหมายมาเชิญตัวเอ็ดดี้และเมื่อเขากลับมาที่ประเทศอังกฤษมันเนี่ยก็กลับไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดเพราะอยู่ๆสมาคมเนี่ยก็เปลี่ยนกฎขึ้นมาว่าถ้าจะไปโอลิมปิกเอ็ดดี้ต้องโดดให้ไกลที่สุดขั้นต่ำที่ 61 เมตรดัสตินเนี่ยก็ยังเข้ามาย้ำต่อว่าเขานั้นเป็นตัวตลกมือสมัครเล่น ต่อมาเอ็ดดี้เนี่ยก็ได้โทรไปบอกเพียรี่ว่าเขานั้นจะไปแข่ง European Circuit เพื่อทำระยะ 61 เมตร ตามที่สมาคมอังกฤษเนี่ยต้องการ จากนั้นพ่อเนี่ยก็ได้เห็นว่าลูกชายเนี่ยมาขโมยรถเข้าไปเรียบร้อย แถมแม่เนี่ยยังเอาเงินเก็บทั้งหมดให้กับเขาไปหมดเลย และเมื่อเอ็ดดี้เนี่ยเดินทางมาถึงเยอรมันกับรถฉาบปูนของพ่อเขาเพียรี่เนี่ยก็ได้ฝึกสอนให้เขาอย่างหนักขึ้นเรื่อยๆ แถมพวกเขาเนี่ยยังเดินทางไปทุกสนามแข่งเพื่อทำสถิติกระโดดให้ไกลถึง 61 เมตร ตัดมาที่สนามสุดท้าย นั่นก็คือสนามอูเบอร์สตาฟเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยก็ได้บอกกับเอ็ดดี้ว่าที่นี่เนี่ยเก็บทุกรายละเอียด และในช่วงซ้อมก่อนแข่งจริงเอ็ดดี้เนี่ยกระโดดไกลถึง 61 เมตรได้จริงๆ และช่วงแข่งจริงเนี่ยก็มาถึงเอ็ดดี้เนี่ยก็ได้โดดลงมาอย่างมั่นใจ แต่จังหวะที่แตะพื้นเขาเนี่ยกลับพลาดไถลเสียหลักลงมา มันเลยทำให้เขานั้นพลาดไม่สามารถไปโอลิมปิกได้เอ็ดดี้ที่ไม่ยอมเนี่ยเลยไปขอโอกาสกรรมการแก้ตัวอีกรอบ แต่ว่ากรรมการเนี่ยก็ไม่ยอม ยืนยันว่าที่นี่เนี่ยเก็บทุกรายละเอียดเพียรี่ที่เห็นใจเนี่ยเขาก็ทำได้แค่ปลอบใจเอ็ดดี้ไป ต่อมาเอ็ดดี้เนี่ยก็ได้โทรไปบอกแม่ว่าพ่อเนี่ยพูดถูกทุกอย่างว่ามันเนี่ยเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลา แต่แม่เนี่ยก็ยังเชื่อในตัวลูกว่าลูกนั้นยังมีโอกาสไปโอลิมปิกพ่อที่แอบฟังเนี่ยก็แย่งโทรศัพท์ไปคุยบอกให้เขาเนี่ยเอารถมาคืนและบอกว่าเขาเนี่ยไม่อยากได้ยินเรื่องสกีกระโดดนี่อีกแล้ว เช้าวันต่อมาเจ้าของคาเฟ่เนี่ยก็ได้เอาจดหมายมาให้เอ็ดดี้เขาเนี่ยเลยรีบมาบอกเพียรี่ว่าสนามอูเบอร์สตาฟเก็บระยะตอนฝึกซ้อมของเขาไว้ให้มันเลยทำให้เขาเนี่ยผ่านเข้ารอบก่อนที่เอ็ดดี้เนี่ยจะบอกให้เพียรี่ไปเก็บกระเป๋าและเตรียมตัวออกเดินทางแต่ว่าเพียรี่เนี่ยก็ไม่เห็นด้วยบอกให้เอ็ดดี้เนี่ยซ้อมรออีก4 ปีและเขาจะฝึกให้เอ็ดดี้เนี่ยโดดได้ที่ความสูง 90 เมตรให้ได้แต่สำหรับเอ็ดดี้นั้นเขาเนี่ยก็ไม่ได้สนใจเหรียญทองขอแค่ให้เขาเนี่ยได้ไปเป็นนักกีฬาโอลิมปิกจริงๆสักครั้งก็พอเพียรี่เนี่ยเลยเล่าว่าเขาเนี่ยเคยไปขอวอร์เรนชาร์ปกลับเข้าทีมอีกครั้งแต่ว่าวอร์เรนเนี่ยกลับบอกว่าเขาเนี่ยไม่มีวันจริงจังกับการกระโดดได้เพราะว่าเขาเนี่ยไม่เคยจริงจังกับชีวิตตัวเองก่อนที่เขาเนี่ยจะขอร้องกับเอ็ดดี้ว่าถ้าไม่พร้อมเนี่ยก็อย่าไปทำเลยและเมื่อทางที่พวกเขาจะไปมันคนละทิศกันเอ็ดดี้เนี่ยก็ได้บอกว่าเขานั้นยอมเป็นคนโง่ดีกว่าเป็นไอ้ขี้เมาปอดแหกอย่างนี้ก่อนที่เขานั้นจะเลือกเดินทางไปแข่งเพียงคนเดียว ตัดมาที่ประเทศอังกฤษกรรมการสมาคมเนี่ยก็หัวเสียเป็นอย่างมากที่เอ็ดดี้เนี่ยเข้ารอบมาได้รู้งี้เนี่ยตั้งไว้ 71 เมตรดีกว่าแต่ก็ตามกฎในเมื่อเขาผ่านเข้ามาพวกเขาเนี่ยจึงต้องพาเอ็ดดี้ไปแข่งโอลิมปิกด้วย ในวันเดินทางแม่เนี่ยก็ได้เอากล่องแดงอันเดิมมาให้ลูกก่อนจะอวยพรให้ลูกนั้นสนุกกับการไปแข่งโอลิมปิก มาที่งานโอลิมปิกฤดูหนาวในประเทศแคนาดาเอ็ดดี้เนี่ยก็ได้ยืนชมวิวที่นี่ซึ่งระหว่างนั้นนักกีฬาจากอังกฤษที่มาด้วยกันเนี่ยก็ได้เข้ามาคุยกับเขาก่อนที่หมอนี่เนี่ยจะบังคับให้เขาดื่มฉลองเพื่อกระชับมิตรแต่ดูแล้วท่าจะไม่ดีเอ็ดดี้ที่ไม่เคยเนี่ยก็เมาและก็หลับไปหนำซ้ำยังโดนเพื่อนร่วมชาติเนี่ยแกล้งจนเขาเนี่ยไม่ได้ไปร่วมเดินพาเหรดแถมพวกกรรมการทีมเนี่ยก็เข้ามาต่อว่าว่านายเนี่ยคงจะไม่ลืมเอาสกีมาด้วยใช่ไหมแสบจริงๆนะเพื่อนร่วมชาติ มาที่การแข่งขันระยะ 70 เมตร โดยนักกีฬาขวัญใจอย่าง Flying Flynn ก็กระโดดง่ายๆไกลถึง 114 เมตร เอ็ดดี้ที่ได้เห็นเนี่ยก็ได้แต่ยืนยิ้มให้กับแรงบันดาลใจ มาที่แม่ของเอ็ดดี้ เธอเนี่ยก็ได้จดจ่ออยู่หน้าทีวี ไม่ต่างจากเพียรี่ที่นั่งลุ้นอยู่กับป้าเจ้าของร้านคาเฟ่ ซึ่งในตอนนั้นเอ็ดดี้เนี่ยก็ได้ขึ้นแท่นโดดความสูงที่ 70 เมตรเป็นที่เรียบร้อย ก่อนที่เขานั้นจะทิ้งตัวลอยลงมาแบบพลิ้วๆ โดยทำระยะได้ 60.5 เมตร ซึ่งถึงจะไม่มาก แต่นี่ก็คือสถิติใหม่ของอังกฤษ โดยเอ็ดดี้เนี่ยก็กระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจทำเอาคนดูเนี่ยพากันลุกเฮและดีใจไปกับชายคนนี้ และเขาเนี่ยก็ทำท่าเหมือนกับนกที่กำลังสยายปีกจนคนดูที่เห็นเนี่ยก็ชอบใจกันใหญ่ พิธีกรเนี่ยก็เลยได้คิดฉายาให้กับชายคนนี้ว่า Eddie the Eagle จากนั้นเขาเนี่ยก็ได้มานั่งดูข่าวของตัวเอง ว่าถึงแม้เขานั้นจะสร้างความประทับใจให้คนดู แต่เขานั้นก็ยังอยู่รั้งท้าย ซึ่งมีคะแนนต่ำสุดในระยะการโดด 70 เมตร เช้าวันต่อมาเอ็ดดี้เขาเนี่ยก็ได้มาแจ้งชื่อกับที่พักเพื่อจะเข้าไปทานอาหาร แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยก็บอกว่าไม่มีชื่อเขา มันเลยทำให้เอ็ดดี้เนี่ยไม่ได้กินข้าวครับ ซึ่งก็ดูเหมือนจะเป็นแผนของเพื่อนร่วมชาติอีกแล้ว และเอ็ดดี้ที่ไม่ได้กินข้าวแบบคนอื่นๆเนี่ยก็มานั่งกินนมอยู่คนเดียว โดยในตอนนั้น PR ของนักข่าวเนี่ยก็ได้มาเชิญตัวเขาไป และเมื่อเขาเนี่ยเข้ามาในห้องสื่อ เอ็ดดี้เนี่ยก็ได้เห็นว่าทุกสำนักข่าวมาเพื่อเขียนข่าวเรื่องเขา ซึ่งไม่ว่าเขาเนี่ยจะพูดอะไร ก็เรียกความสนใจจากทุกคนสุดๆ ดัสตินที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็ไม่พอใจที่เอ็ดดี้เนี่ยดังเข้าไปอีก และสื่อเนี่ยก็เริ่มขุดคุย เปิดเผยชีวิตเอ็ดดี้เด็กฉาบปูนผู้ไปโอลิมปิก ในคืนนั้นเอ็ดดี้เนี่ยก็ได้โทรไปบอกเพียรี่ว่าเขานั้นทำได้ เพียรี่เนี่ยก็ชื่นชมเขา ก่อนจะพูดกับเอ็ดดี้ไปว่าเมื่อไรที่การแข่งความสูง 90 เมตรเริ่มขึ้น ชื่อของนายเนี่ยก็จะถูกลืม แต่ว่าเอ็ดดี้ที่ได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็รู้สึกแทงใจเขามาก ก่อนจะวางสายใส่เข้าไป จากนั้นเอ็ดดี้เนี่ยก็ได้มานั่งในสนามกระโดดเพียงลำพัง ก่อนที่เขาเนี่ยจะตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง โดยเขาเนี่ยก็ได้ไปขอแถลงข่าวต่อหน้าสื่อว่าเขานั้นจะขอลงแข่งต่อไปที่ความสูง 90 เมตร และบอกไปว่าการแข่งน่ะมันจะไม่มีความหมาย ถ้าเราเนี่ยประเมินตัวเองต่ำไป เพียรี่ที่ฟังผ่านทางทีวีเนี่ยก็ถึงกับสำลักในความมุทะลุของไอ้หนุ่มนี่ ตัดมาในวันก่อนการแข่งขัน ระหว่างที่เอ็ดดี้เนี่ยกำลังนั่งอยู่ในสนามเพียงลำพัง เพียรี่เนี่ยก็ได้โผล่มาพร้อมกับชุดโอลิมปิกของเขา ก่อนที่เพียรี่เนี่ยจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขาทิ้งขวดเหล้าไปแล้วแถมยังบอกว่าถ้าเขาเนี่ยไม่เมาเขาเนี่ยก็คงไม่กล้าหาญเท่าเอ็ดดี้เอ็ดดี้เนี่ยก็เลยบอกว่าเขานั้นอยากฝึกกระโดดก่อนแข่งจริงแต่เพียรี่เนี่ยก็บอกว่าตอนนี้นายเนี่ยพร้อมทุกอย่างแล้วก่อนจะพูดปลุกใจเอ็ดดี้ว่านายเนี่ยมีเป้าหมายและสำคัญที่สุดนายยังกล้าหาญกว่าคนอื่นและก่อนที่จะไปกระโดดเพียรี่เนี่ยก็ทำสัญลักษณ์ที่หมวกไว้ให้เอ็ดดี้และพอพวกเขาเนี่ยได้เห็นนักกีฬาที่ได้รับบาดเจ็บผ่านทีวีเพียรี่เนี่ยก็เลยย้ำเทคนิคการลงพื้นให้กับเอ็ดดี้อย่างชัดเจนที่สุดแต่ในตอนนั้นเนี่ยก็ได้มีรายงานข่าวว่าเพียรี่อดีตนักกระโดดดาวรุ่งจากทีม USA ผันตัวจากขี้เมามาเป็นโค้ชให้กับเอ็ดดี้และวอร์เรนชาร์ปโค้ชของเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์กับรายการว่าเพียรี่นั้นมีพรสวรรค์มากแต่ขาดแค่วินัยเท่านั้นก่อนจะบอกว่าเขาเนี่ยผิดเองที่ทำให้เพียรี่เนี่ยเดินในทางที่ผิด จากนั้นเมื่อกองเชียร์เนี่ยได้เห็นเอ็ดดี้ก็พากันส่งเสียงเฮลั่นโค้ชก็บอกให้เขาเนี่ยทำครั้งนี้เพื่อตัวเองเอ็ดดี้เนี่ยเลยบอกว่าตอนโดดเนี่ยเขาจะนึกถึงดาราคนโปรดตามที่ฝึกมาโดยในความสูง 90 เมตรก็มีนักกีฬาแค่ 2 คนที่กล้าพอซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเอ็ดดี้ที่ไม่รู้จะเรียกว่ากล้าหรือบ้ากันแน่และเขาเนี่ยก็ได้พูดคุยกับ Flying Flynn ในชั้นเดียวกันฟลินเนี่ยก็ได้พูดว่าสำหรับเขานั้นเวลาที่กระโดดคือเวลาที่ใช้ชีวิตได้จริงที่สุดก่อนที่จะลงสู่พื้นและยังบอกกับเอ็ดดี้ว่าเราเนี่ยก็เหมือนกันไม่ได้โดดเพื่อเอาชนะแต่โดดเพื่อปลดปล่อยจิตวิญญาณแถมกล่าวทิ้งท้ายด้วยความเชื่อว่าเอ็ดดี้เนี่ยจะสามารถทำได้มากกว่าที่เคยทำก่อนที่ Flying Flynn เนี่ยจะกระโดดพุ่งออกไปอย่างสวยงามเอ็ดดี้ที่เห็นเนี่ยเขาก็ยิ้มออกมา ซึ่งก็มาถึงในรอบของเขาแต่ก็ดันนึกถึงคำที่พ่อพูดว่าเขานั้นไม่ใช่นักกีฬาเอ็ดดี้เนี่ยจึงต้องตั้งสติซึ่งผู้ชมเนี่ยก็งงว่าทำไมเขาเนี่ยไม่โดดสักทีและพอเขาเริ่มตั้งใจเอ็ดดี้เนี่ยก็ทิ้งตัวลงมาอย่างรวดเร็วก่อนที่ตัวเขาจะลอยทะยานขึ้นไปราวกับนกอินทรีและในจังหวะที่จะลงพื้นเขาเนี่ยก็เปล่งเสียงตะโกนออกมาอย่างลั่นซึ่งเมื่อหล่นถึงพื้นเอ็ดดี้เนี่ยกลับเสียหลักจนเกือบหงายหลังลงไปแต่เขานั้นก็ใช้แรงข้อทั้งหมดที่มีดันตัวเองให้ลุกขึ้นมาได้สำเร็จคนดูเนี่ยก็ลุ้นกันเยี่ยวเร็ดซึ่งเขานั้นก็สามารถแตะพื้นไปได้ที่ 71.5 เมตรซึ่งถึงแม้ว่านี่จะไม่ใช่ตัวเลขที่ดีที่สุดแต่ว่ามันคือตัวเลขแรกของนักสกีกระโดดไกลจากประเทศอังกฤษเพียรี่ที่ดีใจมากเนี่ยก็บินท่านกอินทรีเข้าไปหาเอ็ดดี้ถึงในสนามก่อนที่ทั้งสองนั้นจะกระโดดกอดกันอย่างดีใจ หลังการแข่งขันวอร์เรนชาร์ปเนี่ยก็ได้เข้ามาในห้องเก็บตัวนักกีฬาก่อนจะเข้ามาทักทายอดีตนักกีฬาของเขาและได้เห็นหนังสือของตัวเองเขาเนี่ยจึงเซ็นให้กับเพียรี่และบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาคิดผิดมาตลอดก่อนจะเรียกพวกเขาว่าแชมเปี้ยน ระหว่างเดินทางกลับอังกฤษเพียรี่เนี่ยก็ได้เอาหนังสือเล่มนั้นให้เอ็ดดี้ดูที่วอร์เรนชาร์ฟเนี่ยได้เขียนว่างานที่แท้จริงได้เริ่มต้นแล้วและทั้งสองเนี่ยก็ได้ดื่มนมฉลองกันสำหรับงานโอลิมปิกในอีก4 ปีข้างหน้า พอกลับถึงบ้านเกิดผู้คนเนี่ยก็มารอต้อนรับเขาอยู่ที่สนามบินกันอย่างล้นหลามแม่เนี่ยก็วิ่งไปกอดลูกที่เขานั้นทำตามความฝันได้สำเร็จส่วนพ่อเนี่ยก็หน้านิ่งก่อนจะถอดโชว์เสื้อที่ปักคำว่าเขาเนี่ยคือพ่อของเอ็ดดี้อย่างภาคภูมิใจ จากนั้นพวกเขาเนี่ยก็เข้าไปทักทายทุกคนเพียรี่ที่ได้เห็นความสำเร็จก็ภูมิใจในตัวไอ้หนุ่มมุทะลุคนนี้ ซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับกีฬาโอลิมปิกนั้นไม่ใช่การเอาชนะแต่มันคือการมีส่วนร่วมและสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตก็ไม่ใช่ชัยชนะแต่ว่ามันเนี่ยคือการต่อสู้ถูกกล่าวโดยปีแอร์เดกูเบแตงผู้ก่อตั้งโอลิมปิกเกมส์และภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ได้จบลงครับ ก็ได้จบกันไปอีกเรื่องนะครับกับหนังที่ผมได้นำมาสปอยในวันนี้ชีวิตคนเราเนี่ยจะมีค่าถ้ามีเป้าหมายที่ชัดเจนฉะนั้นต่อให้พลาดเป็นพันๆครั้งแลกกับความสำเร็จเพียงครั้งเดียวเนี่ยมันก็ยังคุ้มนะครับและภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 7.4 ดาวและหากว่าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกรกตเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเจอกันใหม่เรื่องต่อไปสวัสดีครับ